นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็นะครับในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาดูตัว ที่เป็นเครื่องมือสำหรับ จะเรียกว่า Sculptor หรือพวก Animator ก็ได้นะครับ นั่นก็คือ Pose Library นะครับ ซึ่ง Pose Library นะครับ มันจะเป็นตัวที่สามารถที่จะช่วยให้ตัวละครของเรานะครับ เหมือนกับเซฟท่า Pose ไว้ และนำไปใช้กับตัวอื่นๆ ใน โครงกระดูกเดียวกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่าต่างๆที่โชว์อยู่ด้านหลังตอนนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ครับ เราสามารถที่จะใช้โครงสร้างกระดูกเดิมนะครับ ในการเอาไปทำตัวต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัว Pose Editor เนี่ยนะครับ มันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ดียังไงนะครับ แล้วก็ เอาไปประยุกต์กับใช้งานกับตัวละครของเราได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ผมก็จะกลายร่างเป็นตัว นะโอเคนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ด้านขวานะครับ ผมซ่อนไว้นิดนึงก็คือมันจะเป็นตัวPose Editor นะครับ ซึ่งข้อดีของ Pose Editor นะครับ เวลาที่เราselect ตัว rig ของเรานะครับ Armature เราแล้วเนี่ยนะครับ แล้วพอผมกด double click เนี่ย Pose นะครับ มันก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ซึ่งเป็น pose ที่เราเซฟไว้หมดแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับ มือนะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะมีผล เซฟไว้ให้หมดแล้วนะครับ ซึ่งสมมติถ้าผมอยาก ทำกำมือกำหมัดนะครับ มันก็สามารถที่จะเก็บไปเป็น ข้อมูลได้นะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาไป pose มือนะครับ เป็นต่างๆเลยนะครับ เป็นมือท่ากำมือแบมือกรรไกรค้อนกระดาษนะครับ สมมุติจะเป่ายิงฉุบนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถจะลงเป็น pose นะครับ เหมือนภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงนะครับผม โอเค เรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่มีแถบ Pose Editor อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เริ่มตั้งแต่ขั้นต้นกันนิดนึงนะครับ โดยเริ่มต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ จอของทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดตัวด้านตรงนี้นะครับ รูปโบสด้านขวาบนนะครับ ดึงออกมานะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเลื่อนตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ไปที่ตัวที่ชื่อว่า Asset Browser นะครับ ซึ่ง Asset Browser เนี่ยผมก็จะไปที่ตัว Unassign นะครับ ก็คือตัวที่ไอตัวนี้นะครับ ทุกคนน่าจะไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตามขั้นตอนก่อนนะครับ พอเราเปิดมาในหน้านี้แล้วนะครับ เราต้อง enable add-on ก่อนนะครับ ไปเปิด add-on ก่อนนะครับ ไปที่ edit preference นะครับ แล้วเราก็จะไปตัวที่ชื่อว่า pose นะครับ search คำว่า pose นะครับ มันจะขึ้นว่า pose library ตรงนี้นะครับ เพื่อเรากดติ๊กถูกเลยนะครับ โอเค พอเราติ๊กถูกแล้วนะครับ เราก็จะมีโซนคล้ายๆโซนนี้แหละนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปที่ animation tab นะครับ มันจะมี pose library อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ของทุกท่านนะครับ เชื่อว่าจะเป็นโล่งๆนะครับผม เราก็จะมาเพิ่ม pose กันนะครับ ซึ่งการเพิ่ม pose นะครับ เราก็จะ วิธีง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เราเปิดตัว Add-on แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ ตัว rig ของเรานะครับ เราก็จะเลือกท่าทางนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมอยากให้สมมติเราลองเปลี่ยนขั้นนิดนึงนะครับ เช่นผมอยากให้มันเป็น กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งแบบว่า กำมือนะครับเดี๋ยวเราลองดู ผมก็จะปรับไซส์ปรับอะไรคืนนิดนึงนะครับ โอเค ครับแล้วก็จะ ค่อยๆกำ โอเคนะครับเราค่อยๆค่อยๆจัดท่ากันนิดนึงนะครับ โอเคนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง ทำท่าใหม่นิดนึง โอเค ถ้าเขินๆนะครับเขินๆเดี๋ยวปรับแขนนิดหน่อย โอเคนะครับแล้วก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับพอเราได้ตัว pose ที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับ ขึ้นอีกนึงแล้วโอเคเมื่อเราได้ pose ที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะไปที่select ทั้งหมดไว้นะครับเราก็จะไปที่ด้านขวานะครับมันจะมีคำที่เขียนว่า ตัว asset นะครับ เราไปที่ current file นะครับเราไปที่ current file นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยพอเราเลือก ตัวละครของเรานะครับแล้วก็ไปที่ pose นะครับ pose mode นะครับไปที่ asset มันจะมีตัวที่ชื่อว่า create pose asset นะครับพอเราคลิกแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็น character ของเราทำท่านี้อยู่นะครับซึ่งมัน save pose ไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไปใช้กับตัวอื่นตัวไหนก็ได้นะครับที่เรามีนะครับผมโอเคแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นข้อที่ จริงๆควรใช้แน่นอนครับคือเรากดคลิกขวานะครับเราอยากเปลี่ยนชื่อนะครับอันนี้ผมเขียน hand up นะครับ look out อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็จะคลิกขวานะครับเขียนกด assign to action นะครับพอกด assign to action แล้วนะครับด้านล่างนะครับมันจะเป็นที่ผมเปิดอยู่นะครับเป็น dope sheet นะครับ บน dope sheet แล้วก็เป็น action editor นะครับมันจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ เราให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับซึ่งผมเป็นเขินอายนะครับใช่พอกด enter เสร็จปุ๊บเนี่ยชื่อของเราก็จะเปลี่ยนอยู่ด้านบนนี้นะครับผม ซึ่งก็ทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายมากนะครับเพราะว่าเราก็จะมี pose library อยู่นะครับติดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับซึ่งผมกดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนท่าตามที่เราเซตไว้หมดเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะโชว์ออกมานะครับ นี่ได้นี้ได้นี้นะครับ ก็จะสามารถทำเป็น pose เก็บไว้นะครับ หรือว่าจะเอาไปต่อเป็น animate ทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ จุดประสงค์ของเราเลยนะครับ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นจุดที่น่าจะทำให้การทำงานง่ายขึ้นเยอะนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พอเราทำอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เซฟไฟล์นะครับ ไฟล์ของเราเราก็จะมีเป็น library หรือว่าเป็นชุด pose ของเรานะครับ ในการทำโปรเจกต์ถัดไปด้วยนะครับผม เราสามารถที่จะเก็บ pose นี้ไปใช้กับโปรเจกต์ Blender ที่มีกระดูกเดียวกันนะครับ ที่มี rig เดียวกันได้นะครับ โดยไม่มีปัญหาเลยนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ น่าจะช่วยให้หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ลองใช้ Pose Library นะครับของตัว Blender เนี่ยที่เข้ามาใหม่นะครับ ในเวอร์ชันค่อนข้าง ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นตัวที่สามารถที่จะเอาไปทำงานกับ character ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มาก ๆ นะครับสำหรับหลาย ๆ คนนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์นะครับ กดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ